สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 90 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 90 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ไบรท์วินที่ไลฟ์ของ Thai Drama Festival 2021 ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้น้องทั้งคู่มีไลฟ์กับงาน Thai Drama Festival 2021 ค่ะ คือวันนี้มีดาราหลายคนมากที่มางาน ทุกคนใส่ชุดสีขาวกันหมดยกเว้นคู่ของไบรท์วิน ที่ใส่ชุดมาคนละสีกับคนอื่น แต่ใส่สีเดียวกันมาเหมือนนัดกันเอาไว้ ค่ะ คืออย่างที่รู้กันว่าซีรีส์เพราะเราคู่กัน ไม่ได้โด่งดังแค่ในไทยเท่านั้น ยังมีอีกหลายประเทศที่เขาชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้ และชื่นชอบในตัวไบรท์วินด้วยเช่นกัน และประเทศญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในนั้น แฟนๆชาวญี่ปุ่นก็ชื่นชอบซีรีส์และชื่นชอบน้องๆมากเช่นกันค่ะ รวมถึงเพราะเราคู่กัน The Movie ก็จะมีไปฉายในโรงหนังที่ญี่ปุ่นในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยค่ะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากๆ เพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นซีรีส์ของประเทศอื่นๆ อย่างเช่นซีรีส์เกาหลีที่โด่งดังไปทั่วโลก แต่ตอนนี้ซีรีส์ของไทยเราเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก มันทำให้เรารู้สึกภูมิใจที่คนทั่วโลกจะได้เห็นถึงศักยภาพของซีรีส์ไทย และจะได้เห็นถึงศักยภาพของนักแสดงไทยมากขึ้น ปลื้มใจไปกับน้องๆจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วตอนที่พิธีกรถามว่าด้วยซีซั่นแรกได้รับการตอบรับที่ดีมาก ซีซั่น2กดดันไหม ไบรท์บอกว่าตื่นเต้นมากกว่า ไม่ได้ออกไปทางกดดัน คืออยากรู้ว่าสารวัตรกับไทยจะไปยังไงต่อ คือมันเป็นความตื่นเต้นความน่าสนใจมากกว่า ส่วนน้องวินบอกว่าเป็นความดีใจมากกว่าที่ได้กลับมาเป็นไทยอีกครั้ง เพราะน้องได้เล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก น้องเลยผูกพันกับไทยมากๆ ครับ ลูกจะไม่ผูกพันยังไงล่ะ ก็ไทยกับหนูเหมือนกันซะขนาดนั้น ขนาดไปถ่าย F4 ผู้กำกับยังบอกเลยว่าหนูยังติด character ของไทยไปอยู่เลยอะ จะไม่ติดยังไงล่ะคะทุกคน เพราะการเป็นไทยมันคือตัวตนของน้องจริงๆ แทบจะไม่ต้องแสดงกันเลยทีเดียวว่าไหมคะทุกคน ค่ะ ตอนพิธีกรถามว่าน้องทั้งคู่อยากไปเที่ยวที่ไหนในญี่ปุ่น ไบรท์บอกว่าอยากไปโตเกียวอีกรอบ อยากไปถ่ายรูป เพราะบรรยากาศที่นั่นสวยมากๆ ส่วนน้องวินตอบว่าอยากไปชินจูกุ อยากไปเที่ยว ไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปกินด้วย ในระหว่างที่น้องตอบเจ้าคนพี่ก็หัวเราะหึ่ๆ หนูลูก หนูคงจะหัวเราะชอบใจแล้วก็เอ็นดูในคำตอบของน้องละสิ ไม่ว่าจะไปประเทศไหนลูกสะใภ้ฉันก็ไม่ลืมนึกถึงเรื่องกินจริงๆค่ะทุกคน ค่ะ แล้วพิธีกรก็ถามว่าถ้าแฟนชาวญี่ปุ่นอยากมาเที่ยวเมืองไทย จะแนะนำให้เขาไปเที่ยวที่ไหนและทานอาหารอะไรดี ไบรท์ตอบว่าเกาะกูดจังหวัดตราดครับ เพราะมันเงียบดีบรรยากาศก็ดีทะเลสวยน้ำใส และค่อนข้างสงบ แล้วพอตอบเรื่องอาหารที่แนะนำให้แฟนๆชาวญี่ปุ่นลองทานก็คือ ส้มตำ แล้วตอนตอบว่าส้มตำมีหันไปทางเจ้าคนน้องด้วยนะ แล้วตอบไปมองน้องไปยิ้มเขินไป คืออะไรอะลูก ส้มตำเนี่ยมันของโปรดเจ้าคนน้องไม่ใช่เหรอ คือในหัวหนูตอนนี้เนี่ยจำอะไรที่ตัวเองชอบไม่ได้แล้วจริงๆใช่ไหม คือมีแต่เรื่องของน้อง จำแต่อะไรที่น้องชอบทั้งนั้นเลยใช่ไหม ถึงได้ตอบในสิ่งที่น้องชอบอะ แค่ตอบยังไม่พอนะ ยังมียิ้มกรุ้มกริ่มไปอีก คือการตอบว่าส้มตำมันต้องยิ้มเขินขนาดนั้นเลยเหรอครับลูก โอ้ยหนูคิดอะไรอยู่แม่รู้นะ ค่ะ แล้วเจ้าคนน้องก็ตอบว่าของผมเป็นในเมืองแล้วกันครับ น้องตอบว่าสยามพารากอนครับ น้องบอกว่าโดยส่วนตัวชอบเดินช้อปปิ้งและอากาศเมืองไทยมันร้อนก็เลยชอบเดินในที่ที่มีแอร์ แล้วอาหารน้องบอกว่าแนะนำเป็นอาหารไทย เจ้าคนพี่ก็พูดว่าครับ แล้วสองคนก็หัวเราะกันลั่น หนูลูกอย่าแกล้งน้อง ก็น้องคิดไม่ออกอะครับ เพราะน้องชอบทานหมดทุกอย่างจริงๆ น้องเลยบอกรวมๆว่าอาหารไทยไปเลย อย่าขำน้องสิลูก ค่ะ แล้วตอนที่เขาให้พูดถึงเพราะเราคู่กัน The Movie น้องๆก็บอกแค่ว่าจะได้เห็นการบอกเล่าเรื่องราวเก่าๆ ในแบบที่เอามาเรียบเรียงใหม่และมีการถ่ายเพิ่มเข้าไปอีก และจะได้เห็นสารวัตรกับไทยในแบบที่โตขึ้น แต่ไม่ยอมบอกอะไรไปมากกว่านี้ แล้วก็มาถึงช่วงตอบคำถามจากแฟนๆ คำถามแรกก็คือถามว่า อยากให้เล่าถึง Together the Movie เท่าที่จะเล่าได้ น้องวินบอกว่าเป็นสารวัตรกับไทยหลังเรียนจบครับ ส่วนไบรท์บอกว่า Happy Ending ครับ คือยังไงยังไงน้องก็ไม่ยอมสปอยไปมากกว่านี้ค่ะทุกคน
Okay.
ค่ะ แล้วคำถามต่อมาถามไบรท์ว่า คือตอนนี้เป็นทั้งนักร้องนักแสดงนายแบบและมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว ต่อจากนี้อยากทำอะไรอีก และมีความฝันอะไร ไบรท์ตอบว่าทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือเอาเวลาไปหมดแล้วครับ เท่านี้ก็เยอะแล้วครับ อยากจะต่อยอด อยากจะทำตรงนี้ให้เก่งขึ้น อยากมีโอกาสทำงานกับผู้คนที่หลากหลายขึ้น และอยากทำงานต่างประเทศด้วยครับ ใช่เลยลูก พวกเราอยากให้หนูทั้งคู่ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศมากเหมือนกันครับ คือถ้าไม่มีโควิดนะคะ น้องคงได้ไปหาแฟนๆที่ต่างประเทศหลายประเทศแล้วล่ะค่ะ คือมันจะเป็นการต่อยอดได้ดีมากๆ น้องจะโด่งดังและจะเป็นที่รู้จักมากกว่านี้อีกหลายเท่าเลยล่ะค่ะทุกคน และคำถามต่อไปคือน้องทั้งคู่มีภาษาไทยคำไหนที่อยากจะสอนแฟนๆชาวญี่ปุ่นบ้าง ไบรท์บอกว่าเวลาเจอผู้ชายไทยหล่อๆให้เรียกว่าสุดหล่อครับ พอคนพี่พูดคนน้องก็คือยิ้มแป้นเชียว แหมลูกนี่หนูพูดถึงผู้ชายหล่อทั่วไปหรือหนูพูดถึงตัวเองกันแน่ครับ ไอ้คำว่าสุดหล่อเนี่ยพอได้ยินทีไรแม่นึกถึงหน้าหนูขึ้นมาเลยนะ ส่วนน้องวินบอกว่าเวลาหิวมากๆให้พูดว่าหิวมากเลยครับผม โอ้ยวินลูก นี่หนูก็เอาความรู้สึกตัวเองมาพูดใช่ไหมครับเนี่ย จ้า น้องคงหิวแหละ ดูออก ค่ะ คำถามต่อไปคือคำถามเกี่ยวกับการออกกำลังกาย คือสร้างกล้ามเนื้อแบบไหนและควรเริ่มออกกำลังกายยังไงดี น้องวินบอกว่าการออกกำลังกายก็สำคัญ แต่การควบคุมอาหารการกินก็สำคัญเหมือนกัน ให้เลือกทานอาหารที่เหมาะกับร่างกายของเรา และออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย ส่วนไบรท์บอกว่าเห็นด้วยกับน้องครับ คืออาหารการกินเป็นเรื่องสำคัญมากๆ คือถ้าเรากินของดีก่อนก็จะไม่ต้องมานั่งออกกำลังกายเยอะ ให้การออกกำลังกายเป็นการเสริมไป คือถ้าจะเน้นก็ให้เน้นไปที่อาหารการกินที่มีประโยชน์มากกว่า จ้าลูกเห็นด้วยกับน้องทุกอย่างเลยเนาะ น้องว่าไงก็ว่าตามนั้น แต่ไอ้ที่หนูบอกมาเนี่ยแม่ก็รู้นะลูก แต่มันทำยากมากๆ คือต้องยอมรับจริงๆค่ะทุกคนว่าน้องทั้งคู่เก่งมากๆ ที่มีวินัยในตัวเองกันสุดๆ และการที่ต้องห้ามตัวเองไม่ให้ตามใจปากเพื่อหุ่นที่ดีและเพอร์เฟกต์มากขนาดนี้เนี่ย มันยากมากเลยนะคะ คือสำหรับพี่ชมรู้ทุกอย่างนะคะ แต่ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยจริงๆ มีใครเป็นเหมือนพี่ชมบ้างไหมคะ ค่ะ และคำถามต่อไปคือ แต่ละคนอยากให้อีกฝ่ายเล่นบทอะไร ไบรท์บอกว่าอยากให้น้องวินเล่นบทแอคชั่นสายลับเท่ๆ ขับรถซิ่งอะไรงี้ ส่วนน้องวินบอกว่าอยากเห็นพี่เขาในบทบาทตลกบ้าง เพราะปกติมาในสายหล่อ อยากเห็นว่าถ้าสายตลกแล้วจะเป็นยังไง จ้า ถ้าคนน้องได้เล่นบทแอคชั่นสายลับนี่เห็นด้วยเลยนะคะ เพราะตอนเห็นน้องใส่ชุดดำหรือใส่ฮู้ด คือน้องดูเท่มาก ดูน่าค้นหาสุดๆ โอ้ย แค่คิดก็อดใจรอแทบไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ผู้จัดคนไหนก็ได้ วอนให้น้องได้รับบทแบบนี้สักครั้งเถอะค่ะ รับรองต้องปังอย่างแน่นอนค่ะ แต่ส่วนของคนพี่ถ้าได้รับบทตลกจริงๆ ก็ดูจะท้าทายมากเหมือนกันนะคะ เพราะคนนิ่งๆขรึมๆได้เล่นบทตลกนี่คงเป็นอะไรที่ท้าทายการแสดงของน้องน่าดู แต่ไม่ว่าจะเป็นบทอะไรวอนผู้จัดให้เขาทั้งสองคนได้เล่นเรื่องเดียวกันด้วยเถอะค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีขอให้เขาทั้งคู่ได้เล่นคู่กันอีกสักเรื่องเถอะนะคะ เราจะรอนะคะ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนเราก็จะรอค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นช่วงเล่นเกม คำถามแรกคือถามไบรท์ว่าระหว่างชาบูกับสุกี้ ไบรท์จะเลือกอะไร และเจ้าคนพี่ก็ถามเจ้าคนน้องว่าแล้วมันต่างกันยังไงอะ เจ้าคนน้องก็อธิบายให้พี่ฟังว่ามันต่างกันยังไง จ้าลูก หนูถามถูกคนแล้วครับ ถ้าเป็นเรื่องอาหารการกินต้องถามน้องเขาเลย นั่นแหละคือผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารตัวยงเลยล่ะครับ แล้วแฟนๆคือตอบชาบูกันแบบเยอะมาก แต่ไบรท์เฉลยว่าชอบสุกี้มากกว่า คือแฟนคลับตอบผิดกันเยอะมาก หายไปเกือบครึ่งห้องเลยทุกคน แล้วเจ้าสองพี่น้องก็คือขำกันลั่น แล้วพิธีกรก็บอกว่า เธอตัดทิ้งหมดเลย เธอจะไม่เหลือให้คนอื่นเล่นบ้างเลยเหรอ ในระหว่างที่ไบรท์กำลังขำอยู่ ก็คือยกมือขึ้นไหว้ขอโทษแฟนๆไปด้วย ที่ทำให้พวกเขาตกรอบกันไป โอ้ยเอ็นดูจัง กลัวแฟนๆเสียใจถึงกับยกมือขึ้นไหว้ขอโทษใหญ่เลยลูก และคำถามต่อไปถามน้องวินว่าระหว่างช็อกโกแลตร้อนกับกาแฟน้องเลือกอะไร น้องตอบว่ากาแฟครับ และคำถามต่อไปถามไบรท์คือระหว่างกลิ่นฝนตกกับกลิ่นทะเลชอบกลิ่นอะไร ไบรท์ตอบว่าอาเมะ คือหมายถึงข้อ A กลิ่นฝนตกค่ะ คำถามต่อไปถามน้องวินว่าชอบรองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบ น้องวินตอบว่ารองเท้าแตะครับ โอ้ยคือน้องเป็นคนรวยนะคะ แต่ชอบอะไรที่ติดดินแล้วก็บ้านๆ น่ารักที่สุดเลยครับ คนเก่ง ค่ะ และคำถามต่อไปถามไบรท์ว่าชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่างวิ่งมาราธอนกับคอนเสิร์ต ไบรท์ตอบว่าคอนเสิร์ตครับ จ้า ต้องคอนเสิร์ตอยู่แล้วแหละ เพราะลูกชายเราออกจะชอบเล่นดนตรีชอบการร้องเพลงมากขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะ ค่ะ และคำถามต่อมาถามน้องวินว่าชอบปลูกต้นไม้หรือชอบทำอาหาร แล้วก็มีเสียงเจ้าคนพี่พูดแทรกมาเบาๆว่าชอบกินครับ เจ้าคนน้องก็บอกเออไม่มีเลยอะ แหมกะจะแซวน้องอะดิว่าน้องกินเก่งอะแต่ถึงจะกินเก่งยังไงน้องก็ออกกำลังกายจนหุ่นฟิตเปรี้ยแหละใช่ไหมครับ ค่ะ แล้วน้องวินก็เลือกทำอาหารค่ะทุกคน พอน้องตอบเสร็จเจ้าคนพี่ก็ขำลั่น คือยังไงอะลูก หนูขำอะไรก่อน ขำที่น้องเลือกทำอาหารทั้งที่น้องทำอาหารไม่ค่อยเป็นน่ะหรอ หรือขำที่ได้ช่วยกันแกล้งให้แฟนๆเขาตอบผิดกันแน่อะแสบจริงจังมากเจ้าสองแสบเอ้ย พออยู่ด้วยกันไม่มีใครห้ามใครเลยจริงๆ เข้าขากันจริงๆ คู่เนี้ย ค่ะ วันนี้ตอนท้ายไลฟ์น้องทั้งคู่ก็ได้นำเพลงขั้นกูมาร้องให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยค่ะ แล้ววันนี้เจ้ากระตุยวินก็ร้องเพลงผิดท่อนค่ะทุกคน เจ้าคนพี่ก็เลยรีบร้องท่อนที่ถูก คือรีบแก้สถานการณ์อย่างไว ส่วนเจ้าคนน้องพอรู้ตัวว่าร้องผิดท่อนก็คือยิ้มตาปิด พร้อมทำคอย่นย่น โอ้ยเจ้ากระต่ายน้อยเอ้ยร้องเพลงผิดท่อนยังไงให้น่ารักได้ขนาดนี้ล่ะลูก เนี่ยทุกคนคิดดูสิว่าเวลาที่เจ้าคนน้องไปออกงานคนเดียวแล้วต้องมีร้องเพลงด้วย คิดดูว่าคนพี่จะเป็นห่วงน้องมากแค่ไหน เพราะแบบนี้ไงคะ ถึงได้บอกว่าเขาทั้งคู่ควรมีกันและกันจริงๆค่ะ เพราะเวลาคนพี่ไปออกงานคนเดียวก็จะขาดความคึกคักสดใสของเจ้าคนน้อง แต่พอเจ้าคนน้องไปออกงานคนเดียวก็จะไม่มีใครคอยช่วยแก้สถานการณ์ให้ในเวลาที่ลืมเนื้อลืมท่อนเพลงแบบนี้ วอนผู้จัดงานทุกคน ถ้าจะจ้างได้โปรดจ้างพวกเขาแบบแพ็คคู่เถอะนะคะ เพราะพวกเขาเหมาะที่จะมีกันและกันอยู่ข้างๆจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้พอจบงานเจ้าคนน้องก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ของตัวเองค่ะทุกคน คือพอเห็นรูปก็แอบคิดอยู่นะคะว่าคนถ่ายน่าจะเป็นเจ้าคนพี่ถ่ายนั่นแหละ และเจ้าคนพี่ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ตัวเองด้วยค่ะทุกคน ซึ่งทุกคนสังเกตดูดีๆนะคะ รองเท้าที่คนพี่ใส่ถ่ายรูปนี้มันคือรองเท้าที่เจ้าคนน้องใส่ตอนไลฟ์ชัดๆอ่ะ คือเหมือนกันมาก โอ้ยเปลี่ยนรองเท้ากันใส่ไปมา มันธรรมดาของคู่พี่น้องแหละค่ะทุกคน เพราะคู่นี้เขาเปลี่ยนกันใส่แทบจะทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่แปลกเลยสักนิด จริงไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วพี่อีทก็มาเฉลยและมาปาโมเมนต์ตาแตกค่ะทุกคน คือพี่อีทได้อัพ4รูปนี้ลงที่ IG ของตัวเองค่ะ คือในรูปมีรูปคู่ด้วยค่ะทุกคน คือนานมากแล้วนะคะ ที่เราได้เห็นทั้งคู่ถ่ายรูปด้วยกันแบบใกล้ชิดขนาดนี้ คือวันนี้มีทั้งรูปคู่แบบด้านหน้า และรูปคู่แบบด้านหลัง และมีรูปที่เจ้าคนพี่กำลังถ่ายรูปให้เจ้าคนน้องอยู่ อ๋อ รูปนี้ก็คือรูปที่เจ้าคนน้องโพสต์ลง IG นั่นเองค่ะทุกคน ว่าแล้วต้องเป็นฝีมือการถ่ายของเจ้าคนพี่แน่ๆ แล้วก็ใช่จริงๆด้วย แล้วอีกรูปก็คือเป็นรูปที่เจ้าคนน้องกำลังถ่ายรูปให้เจ้าคนพี่อยู่ โอ้ยตายตายตายถ่ายรูปให้กันไปมาแถมมีรูปคู่ทั้งหน้าและหลังอีก แล้วพี่อีทก็คือแอบถ่ายเขาสองคนที่กำลังสอนกันถ่ายรูป และกำลังถ่ายรูปให้กันมาให้พวกเราได้ดูอีก อยากจะคลานเข้าไปกราบงามๆที่ตักของพี่อีทจริงๆค่ะคุณคะ โอ้ยสู่ขิตของจริงค่ะงานนี้ ซึ่งวันนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย คิดว่าไลฟ์จบก็คือจบ แต่ถ้าเราไม่คาดหวังเรามักจะได้สิ่งที่หวังโดยไม่ต้องคาดค่ะทุกคน แล้วตอนดึกๆน้องวินก็อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ของตัวเองด้วยค่ะทุกคน สงสัยคงจะไปทานกันสองคนกับพี่คนสนิทนั่นแหละค่ะ หลังจากทานเสร็จก็มาสวีทกันไปมาผ่านทวิตเตอร์ของวัดไทย โอ้ยคู่นี้วันนี้มาเต็มมาก ต่อไปถึงเราจะส่งสารวัตรไทยกลับโลกนิยายแล้ว แต่เราก็ยังมีไบรท์วินอยู่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องเหงาไปนะคะ หวีดกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้โมเมนต์มาเต็มกว่าที่คิดมากๆ ฟินกันไหมคะทุกคน งั้นพี่ชมขอพักความฟินไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มาฟินกันต่อในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ